ในแผ่นดินสยามมีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมอยู่มากมาย แต่หนึ่งในพระเถราจารย์ที่ประชาชนทั้งประเทศต่างยกย่องเลื่อมใส ก็คือ หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน แห่งวัดประดู่ฉิมพลี ผู้เป็นดังเพชรน้ำเอก แห่งกรุงธนบุรี ชื่อของท่านไม่เพียงแต่สถิตอยู่ในวงการพระเครื่อง หากแต่ยังฝังแน่นอยู่ในหัวใจของผู้ศรัทธาทั่วแผ่นดินไทย ว่าเป็นพระผู้มีเมตตา ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมากด้วยปาฏิหาริย์ที่เล่าขานไม่รู้จบ ชาติกำเนิดและวัยเยาว์ หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน ถือกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ ที่ตำบลบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี ครอบครัวของท่านเป็นชาวบ้านธรรมดา มีชีวิตเรียบง่าย อาชีพเกษตรกร ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ท่านก็มีลักษณะพิเศษ คือเป็นคนเงียบสงบ ไม่ซุกซน มักจะชอบนั่งนิ่ง ๆ ฟังผู้ใหญ่พูดคุย มากกว่าที่จะเล่นสนุกสนานเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกัน พ่อแม่ต่างสังเกตว่าลูกชายผู้นี้ไม่ธรรมดา การบรรพชาและอุปสมบท เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีเต็ม โต๊ะได้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดประดู่ฉิมพลี โดยมีพระอาจารย์ผู้ใหญ่เป็นพระอุปัชฌายา หลังการบวช หลวงปู่โต๊ะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ฝึกฝนสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ปฏิปทาของท่านเน้นความมักน้อย สันโดษ ไม่สะสมสิ่งของ และยึดมั่นในพระวินัยยิ่งนัก ปฏิปทาและความสมถะ หลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆ สิ่งใดที่ชาวบ้านถวายมา ท่านจะไม่เก็บไว้กับตัว แต่จะนำไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ เช่น ซ่อมแซมวัด ช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร และแบ่งปันแก่ผู้ยากไร้ สิ่งที่ท่านย้ำเสมอคือ พระต้องเป็นพระ หมายถึงต้องประพฤติให้เหมาะสมกับเพศสมณะ รักษาศีลให้มั่นคง และไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการเสื่อมเสีย กิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหลวงปู่โต๊ะบำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่องนับสิบสิบปี กิตติศัพท์แห่งบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็แพร่ไปทั่ว จนมีชาวบ้าน ข้าราชการ และแม้แต่นักธุรกิจผู้ใหญ่ เดินทางมากราบนมัสการไม่ขาดสาย ผู้คนต่างเชื่อกันว่า หลวงปู่โต๊ะคือพระผู้มีญาณสมาธิแก่กล้าและเมตตาธรรมสูงส่ง ปาฏิหาริย์อัศจรรย์ พระเครื่องปรกโพและราหูอมจันทร์ พระเครื่องที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก เช่น พระปรกโพและราหูอมจันทร์ เป็นที่เลื่องลือ ผู้บูชามักพบปาฏิหาริย์แคล้วคลาดคงกระพันและโชคลาภอย่างน่าอัศจรรย์ หลายคนรอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงเช่น รถคว่ำ รถชน หรือเหตุยิงกัน แต่กลับไม่เป็นอันตราย ดอกบัวถวายไม่เหี่ยว ครั้งหนึ่ง มีโยมนำดอกบัวมาถวายหลวงปู่โต๊ะ ท่านนำไปวางไว้หน้าพระประธาน เวลาผ่านไปหลายวัน ดอกบัวยังคงสดใส ไม่เหี่ยวร่วงโรย เป็นที่อัศจรรย์แก่ผู้พบเห็น เห็นไม่หล่น ระหว่างการปลุกเสกเหรียญรุ่นหนึ่ง มีการนำเหรียญไปวางไว้บนพาน เมื่อโยกพานแรงๆ เหรียญกลับไม่หล่นสักเหรียญ ญาติโยมต่างเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีสมาธิจิตของหลวงปู่โต๊ะ ตะกรุดคงกระพัน ตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะมีชื่อเสียงมาก ผู้ที่ครอบครองต่างเล่าขานว่า ถูกฟันไม่เข้า ถูกยิงไม่ออก และไม่เคยมีใครบอกว่าเครื่องรางของท่านเสื่อมฤทธิ์ แสงสว่างขณะปลุกเสก หลายครั้งที่ท่านปลุกเสกพระเครื่อง ศิษย์ผู้ใกล้ชิดเห็นแสงสว่างพวยพุ่งออกจากองค์ท่าน ราวกับเปลวไฟ นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยืนยันถึงญาณบารมีของท่าน ปาฏิหาริย์แห่งเมตตา ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่โต๊ะไม่ใช่เพียงเรื่องอิทธิฤทธิ์ แต่ยังรวมถึงเมตตาที่ท่านมีต่อศิษย์และชาวบ้าน คำสอนของท่านช่วยปลอบประโลมใจผู้ทุกข์ยาก ให้มีกำลังใจดำเนินชีวิตต่อไป คำสอนที่ลึกซึ้ง หลวงปู่โต๊ะมักจะสอนด้วยถ้อยคำสั้นๆ แต่กินใจ เช่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมหนีไม่พ้น ทุกสิ่งไม่เที่ยง อย่ายึดติด อย่าเบียดเบียนผู้อื่น คำสอนของท่านเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ชี้ทางให้ผู้คนดำเนินชีวิตด้วยศีลและสติ วาระสุดท้าย หลวงปู่โต๊ะครองเพศสมณะยาวนานกว่า เจ็ดสิบ พรรษา ดำรงชีวิตอย่างสงบ จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงปู่ได้ลาสังขารอย่างสงบ สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี งานพระราชทานเพลิงศพของท่านยิ่งใหญ่ ผู้คนนับหมื่นหลั่งไหลมาร่วมงาน ต่างร่ำไห้ด้วยความอาลัย พระเกจิผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงธนบุรีได้ลาละไป แต่บารมีและคุณธรรมยังคงอยู่ในหัวใจของผู้ศรัทธามิรู้เลือน หลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณ คือพระแท้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ท่านยังเป็นสัญลักษณ์ของพระผู้มีเมตตา ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และเป็นที่พึ่งทางใจของสาธุชนทั้งหลาย แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไป แต่ชื่อของหลวงปู่โต๊ะยังคงก้องกังวานในหัวใจของชาวพุทธทุกผู้คน